กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า เรามาสรุปแนวทางกันเลยนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสามนอยนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะแต่แอดมินก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่ากี่งวดแล้วนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินก็ได้มาเด่นเก้าเด่นห้านะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์หกนะคะศูนย์หกหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋ามาแต่ตัววิ่งหกนะคะ ศูนย์แปดก็หลุดไปนะคะ สองห้า สองห้าเข้ามานะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขที่แอดมินติ๊กชอบด้วยนะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสองห้าห้าสองนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งเก้าก็มานะคะพี่น้องหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า ห้าหนึ่งก็เข้านะคะพี่น้องห้าหนึ่งอันนี้มาตรงๆเลยนะคะพี่น้องมาตรงๆนะคะไม่ได้กลับไปไหนเลยนะคะ ส่วนแปดหกนะคะ แปดหกก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าแปดหกหลุดไปนะคะ หนึ่งก็มาตัววิ่งนะคะพี่น้องจ๋าสองก็มาตัววิ่งนะคะ ห้าก็มีนะคะตัววิ่ง สรุปนะคะเข้ามาสามคู่นะคะพี่น้องจ๋านอยปกติกับนอย วี ไอ พี นะคะนอยปกติบนล่างเลยนะคะพี่น้องจ๋า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปรับ ไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สี่เดือนห้า ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า แนวทางนะคะฮานอย ฮานอย สูตร มัดรวมนะคะ มัดรวม สามนอยนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะบวกลบคูณหารมาได้นะคะพี่น้องจ๋า เด่นสามนะคะ เด่นสามเด่นศูนย์นะคะ วิ่งเด่นนะคะพี่น้องจ๋า เรามาเจาะสามกันนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามห้า แล้วก็สามเก้านะคะพี่น้องจ๋า เอาไม่เห็นเก้าพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะสามเก้านะคะ เรามาเจาะศูนย์กันนะคะศูนย์ ศูนย์ศูนย์ไม่มาสักทีพี่น้องแอดมินก็เอาตลอดเลยศูนย์ศูนย์แต่ไม่มาสักทีนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์สามมีแล้วไม่เอาพี่น้อง ศูนย์สอง ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์เก้านะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะศูนย์เก้าสามสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์ชอบตลอดเลยค่ะพี่น้องจ๋าศูนย์ศูนย์นี้ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ จะเป็น เก้า หก แปด เจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องไปกลับทุกครั้งนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ แอดมินก็จะได้มีกำลังใจ ทำแนวทางตัวเลขคำนวณตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากทุกท่านนะคะคัดตัวเลขดีๆนะคะพี่น้องจ๋า ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะกราบสวัสดีจ้า